ทุกคนแล้ววันนี้เราก็เดี๋ยวเราจะตัดไปอีกคลิปนึงนะคะ ทุกคนจะได้เรื่องอะไรนะ จะได้ story คนละ story กันอันนี้ ทุกคนคะตอนนี้เรามีผู้มาเยี่ยมเยียน ซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้หน้าเราเป็นอ่ะช่วงบ่ายแล้วค่ะทุกคน หน้าก็จะ drop ลงนิดนึงนะคะ แล้วก็ไม่มีแป้งเลย วันนี้ขอเปิดตัวดารา
ตาดา
เรา
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องเมวีนะคะ เป็นน้องสาวของมินอาค่ะ วันนี้จะพามาดูต้นไม้ใบหญ้าที่บ้านที่สุพรรณนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะทุกคนเนื่องจากสถานการณ์โควิดในปัจจุบันนี้นะคะทำให้ทุกคนยิ่งจะต้องอยู่บ้านมากขึ้นนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นตอนนี้ แกแกถามจริงแกจะถ่าย vlog feel อะไรของแกวะ ฉันอยากให้มันสดใสนิดนึง แล้วฉันก็ฉันยังปรับจูนอารมณ์ไม่ถูก อะไรอยู่เนื่องจากสถานการณ์โควิดปัจจุบันนะคะ ทุกคนอัปเดตให้มันเป็นปัจจุบันนะคะ เราก็เลยจะต้องปลูกต้นไม้อยู่บ้านค่ะ ทุกคนวันนี้เราจะมาแนะนำต้นไม้
สวัสดีค่ะ เอ่อ เราใช้กล้องหน้าเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูต้นไม้นะคะ สำหรับต้นแรกค่ะ
ตัวเล็กมองรูกล้องนะ
สำหรับกล้อง
เออแต่ให้ดูให้เช็คเฉย
กล้องแรกค่ะ พี่สาวหันไปข้างหลังดีกว่า
ๆอ่ะโอเคอืมอ่ะ
ค่ะได้อยู่เนาะ สำหรับต้นแรกค่ะ ซูมที่ต้นไม้หน่อยนะคะ อันนี้คือต้นจิงจูฉ่ายค่ะ อันนี้เป็นต้นน้อยๆสามต้นนะคะ
วัยรุ่น
เราตัดเอายอดมาแล้วก็มาเสียบนะคะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งต้นก็จะเริ่มแข็งแรง ตอนที่โดนแดดใหม่ๆเนี่ย ต้นอาจจะมีการเฉา แต่ว่าเรารดน้ำไปเรื่อยๆค่ะ มันจะอยู่ได้
ตัวเล็กบรรยายตัวเล็กบอกว่าใบมันจะเหี่ยวลงแบบนี้
นี่ ใช่แล้วกิ่งพันธุ์เนี่ย ต้นต้นตระกูลเนี่ยค่ะ มาจากบ้านของพี่ชายนะคะ มาจากบ้านของ
โอ้เป็นต้นไม้ประจำตระกูลนะคะ
พี่หมูอู๊ดนะคะ ซึ่งเราสามารถตัดใบพวกนี้ไปกินไปใส่กับต้ม เอ่อเกาเหลาหรือใส่กับอะไรลวกกิน
ก็คือไอ้ต้นเนี้ยที่โคราชอ่ะเขาฮิตมากเลย
อร่อยมากๆเลยนะคะ
แล้วนี่ก็เป็นสมบัติตกทอดมาจากพี่ชายนั่นเองนะคะแล้วส่วนนี้นะคะก็จะพาทัวร์ต่อค่ะเป็นแปลงขึ้นฉ่ายของคุณแม่นะคะนี่ก็เป็นสาระแหน่เอ้ยไม่ใช่สาระแหน่ ทำไม ทำไมบอก อ่ะ งอนแล้วงอนแล้วบอกว่าจะให้ดาราจะให้อะไรนะตัวเล็กเป็นดาราให้ตัวเล็กแนะนำอ่ะพี่สาว
โดนแย่ง airtime ไปค่ะ
ก็คือก็คือนึกว่ามุกนึกมุกไม่ออกอ่ะช่วยพูด
โดนแย่ง airtime ไปทีนี้ค่ะ
น่าเหี่ยว
เรามาดูนะคะ อันนี้เป็นต้นมะตูมแขกค่ะ สำหรับต้นนี้กับต้นนี้นะคะ เป็นมะตูมแขก เป็นมะตูมแขกที่มาจากเอ่อบ้านโยโอนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นการที่เพาะพันธุ์อยู่ที่สุพรรณนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นที่เพาะพันธุ์ที่ระยองแล้วย้ายมาสุพรรณนะคะ
ค่ะ โอ้ เอาไปเทียบไหมเอาไปเทียบ
อ่าได้ค่ะ เป็นกิ่งต้นพันธุ์ที่มาพร้อมกันนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ
รุ่นเดียวกันนะคะเป็นพืชผักเป็นรุ่นเดียวกันนะคะทุกคน
มันใกล้ได้ขนาดนี้เลยเหรอ นี่ค่ะ
โอ
นี่ค่ะ
้ มันต่างกันได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ตอน ตอนเด็กๆมันมาต้นเป็นเส้นๆเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้กินดีอยู่ดีนะคะ
ต้องถ่ายเข้าทางนี้แสงมันเข้าทางนี้
ใช่ใช่อันนี้
อ่ะ
อันนี้กินดีอยู่ดีนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยอะค่ะ
อ๋อพี่สาวว่ามันเป็นเพราะว่าตัวเล็กบำรุงด
ต้นนี้ก็จะโตเหมือนกันนะคะ
ี
ไม่ต้องห่วงนะคะ รออีกแป๊บเดียว เวลากินเราก็จะเด็ดยอดมันไปนะคะ ก็จะมีคุณค่ากับคุณค่าทางสารอาหารนะคะ แล้วก็กินกับลาบกับอะไรพวกนี้
คุณค่าทางสารอาหาร
คือแค่เด็ดกลิ่นมันจะหอมมาก
เป็นเครื่องแนวอะไรอย่างงี้ มันหอมแนวไหนคะบรรยายได้ไหมเอ่ย
ใช่ หอมแบบคุณจะหลงไหลมันอะ
หึ่งห่างหึ่งห่าง
คือไม่รู้ว่าใบมันเป็นยังไงแต่ว่าถ้าคุณกินแล้วคุณจะคุณจะชอบมันมาก
เด็ดมาหน่อยนะ อืม
ค่ะ
กลิ่นมันคล้ายๆมะม่วงมันน่ะ
แล้วก็ แล้วก็
เดาว่า
กลิ่นมันอยู่ที่ก้าน แล้วก็ที่ที่ระยองนะคะยังมีต้นเล็กอยู่
อ๋อ บีใบที่ยังได้กลิ่นอยู่
กระถางเล็กนะคะ กระถางประมาณนี้อยู่อีกประมาณห้าต้นนะคะ ที่ยังไม่มีเจ้าข้อง
โอ
ถ้าคนไหนอยากได้นะคะ
โอ้ ได้แล้วสองต้นแต่อยากได้อีก
ก็เก็บความความอยากได้ไว้นะคะ มีแล้วสองต้น
โอเค
เลี้ยงให้มันโตเดี๋ยวมันพอแตกกิ่งมันจะกินได้เองนะคะ โอเคเดี๋ยวเอาต้นไม้มาเก็บก่อนนะคะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะ นอกจากเราจะดูเอ่อ
เราจะพูดเป็นทางการกับชาวทางบ้านใช่ไหมคะจอแจ๊อะจอแจ๊
ตอนแรกไม่เป็นเนาะ
ตอนแรกไม่เป็นพอกล้องมา
ก็พี่สาวแทรกอะแล้วพี่สาวพูดเชิงนี้
พอกล้องมาแล้วมันโอ้ยเอาใหม่
ตอนแรกตัวเล็กพูดตรงจริงจูฉ่ายเป็นไหมไม่เป็นแล้วพี่สาวแทรก
ตอนแรกอย่ามาโบยพี่สาวสิ
โบยก็พี่สาวมาโบยตัวเล็ก
ไม่เอาไม่พี่สาวแค่จะบอกให้ตัวเล็กปรับเฉยๆพี่สาวไม่ได้ไม่ได้ดุเลยนะไม่ได้ดุเลย
ที่ตัวเล็กเป็นทางการขึ้นมาเพราะว่ามันมาจากการก็จะพามาดูดอกไม้บ้างนะคะ ด้านนี้ค่ะกล้องเข้าไปนะคะ จะเห็นว่านี่มันคืออะไร มันไม่ใช่ไม้ใบนะคะ มันคือเอ่อคุณนายตื่นสายนะคะนี่มีดอกสีชม้พู
โอ
ซึ่งเรายังไม่มีกิ่งพันธุ์สีชมพูนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะหักไปที่ระยองด้วยนะคะ ซึ่งการปลูกอะค่ะ มันง่ายมากเลยนะคะ แค่คุณหักก้านไปแล้วปักลงดินแล้วคุณรดน้ำอย่าให้แฉะเกิน รับรองถ้ามีดอกอยู่แล้วดอกบานต่อได้เลย
โอ้ว้าว
เราอาจจะเห็นว่าไอ้ต้นต้นคุณนายตื่นสายเนี่ยมันเหมือนจะมีดอกอยู่ตลอดเวลา แต่ที่จริงดอกหนึ่งดอกมันบานแค่วันเดียว
อ๋
แต่ว่าในยอดมันนะคะบางทีมันจะมีอยู่สามสี่สามสี่ปุ่มดอกพร้อมกัน
อ
แต่มันจะบานแค่วันละดอก
โอ
เราเลยเหมือนว่าฤาษีเหมื้อนว่าคุณนายตื่นสายมันบานอยู่
ตลอดนึกว่ามันบานแล้วก็หุบ
ตลอดแต่ที่จริงมันบานแค่ครั้งเดียวดอกหนึ่งครั้งเดียว
เฮ้ยสุดยอดเลยอะ
ทั้งอันนี้ที่ดูคือที่เป็นพันใบชั้นเดียวกับใบหลายชั้นอะเหมือนกันแค่วันเดียว
มันมีตำนานอะไรหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้นพวกนี้เป็นต้นไม้ที่เราไม่ได้ลงไฮไลท์วันนี้นะคะ
โอเคเราจะมา
เดี๋ยวเราจะตัดไปยังอีกฝั่งหนึ่งกันนะคะ ตามค่ะ
เอ้าสามสองหนึ่ง
เรามาดูกันต่อนะคะ ด้านนี้จะแดดแรงนิดนึงนะคะ เราต้องรีบเดินนะคะ ค่ะ ต้นนี้นะคะเห็นสูงมากเลยแล้วก็ดูใบเสียดฟ้านะคะที่นี่ไม่ใช่เขาใหญ่นะคะฟ้าใสขนาดนี้แต่นี่คือต้นหม่อนค่ะจะมีลูกด้วยนะคะ
ว้า
ดูลูกได้นะคะต้นหม่อน
ว
ก็หม่อนก็มีประโยชน์นะคะใบก็ไปต้มกินทานน้ำได้นะคะ ส่วนทางด้านนี้ค่ะ
เหมือนบ้านแฟมที่สุโขทัยเลย
เป็นโหระพาเก้าชีวิตค่ะ
โอ้โห
ดูต้นของมันนะคะ ต้นนี่คือเป็นแบบแข็งแรงแล้วแล้วก็แทบจะเป็นเถาวัลย์แล้วนะคะแล้วก็ใบอะค่ะมาก่อนหน้านี้มันจะงิงงิงงองอแล้วก็ดูไม่สวยนะคะแต่รอบนี้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าได้ยาที่แบบ ยาสูบผสมเหล้าอะไรของเตี่ยค่ะที่จะลดแล้วให้มันฟูกลับมา
อืม อ่า
ซึ่งเราเคยประสบผ่านประสบการณ์โหระพาตายมาแล้วแม้เราจะพยายามเยียวยานะคะแต่ต้นนี้กลับมาได้อีกครั้งปรบมือค่ะ
เย้
ค่ะแล้วเราก็จะมาดูด้านนี้นะคะ คุณรู้จักไหมนี่ต้นอะไร ต้นหอมหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะแต่มีกลิ่นหอมเหมือนกันต้นนี้คือต้นกุ่ยช่ายค่ะ ที่เอาไปทำขนมกุยช่ายหรือจะไปผัดหมี่ซั่วก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็ ทางด้านนี้นะคะ เอ่ออันนี้ต้นไม่แน่ใจไม่ขอพูดถึงนะคะมีว่านหางจระเข้อยู่ค่ะ ค่ะ
โอ
ซึ่งว่านหางจระเข้เนี่ย
้
ปล่อยไว้ตามธรรมชาติแล้วมันก็โตขึ้นมาขนาดนี้นะคะโดนแดดโดนฝนมันก็แตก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 ขึ้นมานะคะซึ่งเอาไปปลูกที่ระยองแล้วหนึ่งต้นแต่ว่าการที่มันจะกินได้เนี่ย
อืมกอใหญ่
มันจะต้องมีความหนาระดับหนึ่งซึ่งมันจะใช้เวลานะคะเราก็ปลูกอยู่ต้นเดียวเราคิดว่าถ้ากินหรือจะทำอะไรอ่ะเราจะมาเอาจากที่นี่นะคะด้านนั้นเป็นมะนาวค่ะ มะนาวนะคะมะนาวค่ะ แล้วก็ด้านนี้ยังมีอัญชันนะคะ
พริก
ใบเตยค่ะ โอเคค่ะวันนี้เราก็ วันนี้นะคะ เราก็ตัดมาให้ชมเฉพาะต้นไม้ไฮไลท์นะคะ เราก็ตัดมาให้ชมเฉพาะต้นไม้ไฮไลท์เท่านั้นนะคะถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะคะและถ้าชอบแขกรับเชิญนะคะอย่าลืมส่งหัวใจมาให้ด้วยนะคะ
นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ปลูกต้นไม้ต่างๆนะคะทุกคน แล้วก็จะมีของเล่นปลาเป้าที่เราเล่นกันตอนเด็กๆนะคะ สวิงช้อนปลา อะไรเนี่ย ที่ปั๊มหัวฟอกกี้ลวด ต่างๆนานานะคะ อันนี้ก็จะแนวเป็น ห้องแถวของเรนูอะค่ะทุกคน <laughs> ฟิลนั้นนะคะทุกคน แล้วก็จะมีแบบของต่างๆนะคะ แล้วก็พอไปหลังบ้านก็จะเป็น อันนี้ก็คือเช่าไว้จอดรถแล้วก็เก็บของนะคะ เป็นห้องเช่า ก็คืออยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านเราแหละ แล้วก็มีต้นไม้นิดหน่อยอะไรอย่างนี้นะจ๊ะทุกคน ด้านหลังก็จะเป็นโรงสีข้าวค่ะทุกคน วู้สวัสดีค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ พบกับแฟนคลับของ Minahbkk คนนึงนะคะ คือคุณแม่เองวันนี้ คุณแม่บังเอิญใส่เสื้อตัวนี้สวยมากเลย เป็นเสื้อสีชมพูอ่อนนะคะ แล้วก็หมวก แล้วก็เมื่อเช้าเราก็ไปทำบุญกันมาเนาะคุณแม่ เท่านี้แหละบทพูดคุณแม่ บ๊ายบาย